Hi สวัสดีเพื่อนๆคลิปนี้นะคะไข่มุกก็จะมาแจกของประจำสัปดาห์กันเลย เย้นะคะ ก็เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะทำไมไข่มุกมือเหลืองคือไข่มุกทำสกุชชี่แล้วมันก็ล้มเหลวนะคะ เป็นการทำครั้งแรกนะ อ่ะก็ไปดูของรางวัลประจำสัปดาห์นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นพัดของสตีฟนะคะ นี่นะ ด้านหลังก็จะมีลายเส้นแล้วก็ตรงด้านล่างมีball chain นะคะ นี่นะ ค่ะ ก็จะมีรางวัลเดียวนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ เนื่องจากไข่มุกนะคะ ปิดเทอมแล้วก็ไม่มีของที่แบบจะมาแจกให้เพื่อนๆเป็นของรางวัลนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไข่มุกไม่ปิดเทอมใช่ไหมคะ ก็หน้าโรงเรียนก็จะมีแบบอุดมของเล่นเต็มไปหมดเลยนะ แต่อันนี้คือสรรหามาได้อันเดียวจริงๆนะคะ ก็ไปดูคำถามของเรากันเลย ของถามของเราคำถามของเรานะคะ ก็จะถามว่าไข่มุกชอบตัวการ์ตูนอะไรนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูในคลิปเก่าๆนะคะ ก็จะน่าจะรู้เนาะ ค่ะ choice นะคะก็มีอยู่ 3 ตัวเลือกกันเลยนะ ก็ตัวเลือกที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นโดเรมอน 2ปิกาจู 3 เป็นกูเดทามะนะคะ ค่ะ ใครคิดว่าไข่มุกชอบตัวการ์ตูนเรื่องอะไรก็ บอกได้ในไลน์เลยนะคะ เพราะว่าไข่มุกนะคะไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะ ตอบตามตามกันตามคอมเมนต์นะคะ ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนเรียกร้องมานะคะ ว่าไม่อยากให้ตอบตามกันตามคอมเมนต์นะคะ ค่ะก็แอด ID Line ที่คอมเมนต์ไข่มุกก็จะคอมเมนต์ไว้นะคะ ID Line แล้วก็ใต้คลิปก็มีนะคะสำหรับวันนี้น้องมุกขอลาไปก่อนพร้อมกับของรางวัลนะคะ บาย